มันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งปัจจัยลาภปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอกเขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชม
กูพูดตลอดเรื่องนี้ผลักดันตลอดอย่าไปยุ่งกับยศถาบรรดาศักดิ์ถ้ามียศเป็นพระราชศรัทธาเพื่อแสดงความแบบเคารพเป็นลำดับขั้นกูไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่เนี่ยมันเล่นไปมีอำนาจกันอะมีอำนาจล้นฟ้าล้นมหาสมุทรกันสั่งปลดใครก็ได้สั่งอะไรใครก็ได้ยัดเยียดอะไรใครก็ได้อันนี้มันใช้ไม่ได้มันไม่เหมาะไม่ควร
พระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรมรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทำพิธีกรรมแค่นั้นเลย จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดป่าวัดอะไรไปมีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ย 70-80% พึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรม
พอเวลาพระมีเงินมีทองมากๆถมไม่เต็มพระก็เก็บสะสมเงินทองให้ตัวเองเมื่อพระสะสมเงินทองกับตัวเองสุดท้ายพระก็มีเงินเอาไปทำอะไรเอาไปทำเรื่องชั่วเรื่องเลวอาจารย์เลยบอกตลอดเวลาว่าอย่าให้พระมีเงินอย่าให้พระใช้เงินใช้ทองเองให้ไปใช้ผ่านไวยาวัจกร
ท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคำสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านภิกษุหรือพระเนี่ยมันคือวิกฤตและท่านไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินต์ไปฟังคนแบบแม่กิ๊กมยุรินทร์เพราะเขานับถือฆราวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระ เพราะว่าฆราวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมา
กลับมาอยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากันหน่อยเวลาอาจารย์เตือนอะไรฟังนิดนึงไม่ใช่กูด่าอะไรไปมึงก็กลับมาด่ากูตลอดเวลาว่ากูด่าพระด่าอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นไงมันน่าด่าไหมล่ะ
เดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินก็ไปตามกันแห่แหนกันเข้าไปศาสนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความศรัทธาแบบนี้
ช่วงนี้เราอย่าน้อยเนื้อต่ำใจเป็นช่วงของการล้างบางพระไม่ดี
พุทธศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตของผู้คนเข้าใจไหมต่อให้เรารู้สึกเอือมระอากับพระแต่ใจหนึ่งเราก็ยังอยาก เข้าวัดอ่ะไม่ว่าจะเข้าด้วยความตะขิดตะขวงใจหรืออะไรเพราะยังไงศาสนามันก็คือบุญญาเขตของเรา มันก็คือที่ศรัทธาของเรา เข้าใจไหมเพราะศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตเพียงแต่ว่าอันที่น่าเป็นห่วงก็คือ คนน่ะเขาไม่ได้หมดศรัทธาต่อตัวศาสนาหรอกแต่เขาจะหมดศรัทธาต่อตัวนักบวชไอ้ที่มันน่าห่วงน่ากลัวก็คือเหล่านักบวชนั่นแหละท่านจะอยู่ลำบากในอนาคตการข้างหน้าดิฉันเคยเตือนแล้วเตือนแล้วเตือนอีกแต่ก็ไม่ได้นำพานะคะเหมือนพยายามสีซอให้ควายฟังอ่ะดิฉันไม่ได้บอกว่าพระเป็นควายนะแต่มันเป็นสำนวนเปรียบเทียบเหมือนเราพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นำพาหรอกเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะพระอยู่ในฐานะที่มันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งปัจจัยลาภปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอกเขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชมเสียงเยินยอเสียงสรรเสริญเขาไม่ฟังเสียงติเสียงเตือนเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังดิฉันหรอกดิฉันพยายามเตือนบอกว่าพวกท่านจะอยู่ลำบากนะในอนาคตถ้าท่านยินดีกับการที่ท่านทุกวันนี้คือบทบาทพระมันน้อยลงเต็มทีแล้วพระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรมคือรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวด ฉันยังต้องรับจ้างนะเพราะว่าใส่ซองรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทำพิธีกรรมแค่นั้นเลยพระไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้เผยแผ่ศาสนาให้หลักธรรมคำสอนไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่คนจะนึกถึงเพราะคนมองว่านี่คือครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดป่าวัดอะไรไปที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปหาเพราะคิดว่าเนี่ยคือครูบาอาจารย์คือคุรุภาษาบาลีทั้งหมดคือคุรุคือผู้นำทางจิตวิญญาณมีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ย 70-80% พึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรมเข้าใจไหมมีคุณค่าแค่พอมองว่าแล้วพอใจด้วยนะพระก็พอใจเวลาที่แบบชาวบ้านเชิญไปสวดไปนั่งสวดนั่งปลุกนั่งเสกนั่งอะไรอย่างเงี้ยชอบเพราะว่ามันง่ายดีถ้าให้สอนน่ะมันยากพระก็เลยติดนิสัยสันดานที่จะไม่ศึกษาทำให้มันลึกซึ้งแล้วเอามาเผยแผ่มาเทศมาบอกมาสอนแล้วก็ไม่อย่างลงสู่การปฏิบัติเพราะเข้าใจและรู้สึกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องศึกษาศึกษาก็ไม่จำเป็นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เวลาได้เงินได้ทองได้มาจากการสวดและการทำพิธีกรรมอย่างเดียวพระก็เลยยินดีพอใจกับการสวดบวชเข้าไปก็เตรียมสวดถ้าสวดมนต์ได้ก็สบายมีมนต์สวดมนต์ได้สบายติดอุปนิสัยในการที่จะไม่ศึกษาธรรมให้ลึกซึ้งเพื่อเอามาบอกมากล่าวมาสอนแต่เน้นว่าขอให้อยู่ในนั้นที่สวดเพราะสวดแล้วได้เงินแต่สอนบางทีไม่ได้นะไม่ได้ได้น้อยได้ยากแต่สวดได้ง่ายยิ่งทำยิ่งเป็นเจ้าพิธีทำพิธีกรรมได้เยอะยิ่งดีบางอย่างทุเรศทุลังก็ทำหลายเรื่องเป็นเรื่องทุเรศทุลังก็ทำเช่นไปเอาดีทางด้านโหราศาสตร์ไปเอาดีทางด้านไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเจิมมือเจิมกระเป๋าเจิมหน้าผากเจิมอะไรที่มันไม่ต้องเป็นการสอนทำแต่มันได้เงินง่ายๆเก็บค่าครูเอาพอใจเป็นเหมือนคนที่รับจ้างทำพิธีกรรมและได้ตังค์ก็เลยไม่ได้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นครูเป็นครูอาจารย์ชาวบ้านศรัทธาก็ศรัทธาแบบฉาบฉวยศรัทธาพระเพราะเห็นว่าพระรูปนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีกรรมให้ได้ก็เข้าไปหาและเข้าไปนับดูได้เลยพระที่เข้ากันไปอ่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วก็เบื่อแล้วเป็นศรัทธาเบื่อง่าย คนพุทธเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระก็เหมือนศรัทธาผัวที่บ้านนั่นแหละศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านคืออะไรก็คือแรกๆก็ดีหลังๆก็เริ่มเบื่อแล้วเบื่อง่ายหน่ายเร็วศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านน่ะ แรกๆก็ดูตื่นเต้นเข้าไปหาเจิมนั่นเจิมนี่ลองทำอันนั้นทำนี้พอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับคำสอนไงเข้าใจไหมมันไม่ได้เกิดผลเข้าไปหาแล้วมันก็ไม่ได้รวยจริงหวยก็ไม่ถูกเลขก็ไม่ได้มันก็เบื่อแล้วมันก็อยากไปหาวัดใหม่ หาพระรูปใหม่ศรัทธาหาวัดใหม่ศรัทธาซึ่งมันจะต่างจากวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรมะนะลูกศิษย์นับถือครั้งเดียวบางทีนับถือจนตายไม่เปลี่ยนเลยเพราะศรัทธาแน่วแน่ในคำสอนที่พระอาจารย์รูปนั้นๆท่านให้และตัวท่านเองก็เป็นวิถีของวิถีเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติสอนด้วยปฏิบัติด้วยลูกศิษย์ลูกหาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ศรัทธาจนตายบางทีศรัทธาจนครูบาอาจารย์รูปนั้นมรณภาพไปเลยก็ศรัทธาอย่างยาวนานมันไม่เหมือนศรัทธาแบบศรัทธาผัว คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันศรัทธาพระเหมือนมันศรัทธาผัวคือมันศรัทธาแป๊บเดียวศรัทธาแป๊บเดียวเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอไม่ได้อย่างที่มันอยากได้มันก็หนีแล้ว มันก็เพ่นแนบเดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินก็ไปตามกันแห่แหนกันเข้าไปศาสนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความศรัทธาแบบนี้ และดิฉันก็เตือนพระมาตลอดว่าท่านอย่ายินดีนะท่านอย่าเห็นดีเห็นงามกับการที่ท่านได้อยู่แค่ในฐานะของคนที่ทำพิธีกรรมให้ฆราวาสนะเพราะเขาให้ค่าคุณค่าท่านต่ำมาก ท่านอย่าไปยินดี กับการที่ท่านอยู่ในฐานะแค่เป็นผู้รับจ้างทำพิธีกรรมแล้วได้ปัจจัยเงินทองนะเพราะว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราประพฤติธรรมบำเพ็ญธรรมหรือสอนธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ใช่ความเป็นภิกษุของท่านมันมีคุณค่าอเนกอนันต์มากกว่านี้ท่านอยู่ในผ้าเหลืองธงชัยของพระอรหันต์ท่านเป็นแบบอย่างวิถีของการปฏิบัติท่านมีหน้าที่เหมือนหมอที่มีหน้าที่ดึงลูกศรจากจิตใจของคนที่มันปักอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนลูกศรคือความทุกข์ท่านคือหมอท่านเปรียบเสมือนหมออ่ะความเป็นพระของท่านมันสูงส่งมีคุณค่าท่านอยู่ในฐานะของคนที่เยียวยาความทุกข์ทางจิตใจของคนแต่ท่านไม่ยินดีในความเป็นหมอท่านไม่ยินดีในฐานะของผู้ชุบชูจิตใจคนท่านยินดีในฐานะของแค่เซลแมนน่ะท่านอยากเป็นเซลแมนอยากขายของอยากจะขายสินค้าอยากรับจ้างเป็นผู้รับจ้างไม่ยินดีในฐานะของความเป็นครุและพอเกิดศรัทธาแบบนี้นะวิกฤตศรัทธาแบบนี้ปุ๊บ คนเขายังศรัทธาในตัวศาสนาเหมือนเดิมถ้าเป็นดิฉันนะแต่ดิฉันจะศรัทธาพวกท่านน่ะน้อยลง แล้วพวกท่านจะอยู่ลำบากท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคำสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านภิกษุหรือพระเนี่ยมันคือวิกฤตและท่านไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินต์ไปฟังคนแบบแม่กิ๊กมยุรินทร์เพราะเขานับถือฆราวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระเพราะว่าฆราวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมาเขากล้าเอาธรรมที่พวกท่านพยายามปกปิดไว้อะเข้าใจไหมเหมือนท่านพยายามเอาฝ่ามือปิดพระจันทร์น่ะพระหลายรูปมันพยายามทำตัวแบบเหมือนคนที่เอามือปิดพระจันทร์น่ะ มันคิดว่าฝ่ามือมันจะปิดรัศมีความสว่างของพระธรรมของพระจันทร์ได้มันเหมือนมันพยายามปิดพระธรรม แต่มันปิดไม่ได้แต่พระหลายรูปมันพยายามจะทำแบบนี้คือมันพยายามเอาฝ่ามือมันปิดแสงสว่างแห่งพระจันทร์พยายามเอาตัวมันบังพระธรรมไม่ให้ฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรมเพราะว่าถ้าฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บฆราวาสจะไม่ส่งเสริมและจะไม่ support พระในทางที่มันผิดธรรมผิดวินัย มันก็จึงทำยังไงก็ได้ไม่ต้องให้ฆราวาสรู้ธรรมศึกษาธรรมเนี่ยฆราวาสหลายคนเขาจึงตื่นตื่นปุ๊บเขาจึงเลือกที่จะเข้าหาฆราวาสมุนีท่านอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นพระแต่เป็นฆราวาสมุนีเป็นรัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกาที่เป็นฆราวาสเหมือนกันแต่บอกธรรมสอนธรรมได้แล้วพอมีคนเหล่านี้เกิดขึ้นโอ้โหเกิดยังไงพวกท่านก็เดือดร้อนที่พวกท่านไม่พอใจเขาเพ่งเล็งโทษเขาส่วนหนึ่งนะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะท่านเห็นว่าลาภสักการะท่านเสื่อมไปคนให้ความศรัทธาฆราวาสด้วยกันมากกว่าศรัทธาพระความศรัทธาที่ท่านเคยกุมเอาไว้ว่าเอ้ย ภิกษุบริษัทคืออันดับหนึ่ง number one คนต้องศรัทธาพระกลายเป็นว่ายุควันนี้กลับกันเลยคนให้ความสำคัญกับพระน้อยกว่าฆราวาสมุนีบางคนคนศรัทธาฆราวาสบางคนมากกว่าศรัทธาพระด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นไง เพราะเขารู้ไงเขาตื่นเขารู้ไงว่าท่านไม่ได้สอนสิ่งที่มันเป็นธรรมเขาก็หันหลังให้ท่านท่านก็อยู่ลำบากไม่ต้องกลัวว่าศาสนาจะเสื่อมศาสนาไม่เสื่อมแต่เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้มีข่าวแบบนี้คนที่ตกอยู่ในที่น่าลำบากคือพวกนักบวชที่ไม่ซื่อตรงต่อพระธรรมทำไมคนถึงเริ่มคิดเรื่องการทำบุญที่อื่นมากกว่าทำบุญกับพระเพราะอะไรเพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละเขาเริ่มมองว่าพระไม่ใช่บุญญาเขตของเขาปัจจัยที่เขาถวายให้พระมอบให้พระมันไม่ได้ถูกนำไปใช้ในทางที่มันเป็นกุศลหรือมันไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์เขาก็จึงเบื่อหน่ายการให้ทานหรือการทำบุญกับนักบวชเพราะนักบวชไม่เป็นแบบอย่างไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจเขาก็เลยตั้งสังคมยุคนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ทำไมไม่ไปทำบุญให้โรงพยาบาลทำไมไม่ไปทำบุญให้เด็กกำพร้าทำไมไม่ไปทำบุญให้หมาจรจัดแมวจรจัดมันเริ่มต้นมาจากความเบื่อหน่ายในพฤติกรรมซ้ำซากของนักบวชที่ไม่เป็นแบบอย่าง ศาสนาลำบากไหมไม่ลำบากคนที่ลำบากคือนักบวชลำบากแน่นอนคนไม่อยากทำบุญกับพวกท่านคนไม่อยากฟังธรรมจากพวกท่านคนไม่อยากกราบไหว้บูชาพวกท่านคนหันไปศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปปฏิบัติด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปหาฆราวาสมุนีท่านอื่นๆมากขึ้นหันไปทำบุญกับ บุญญาเขตอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ใช่พระไม่ใช่วัดปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดมาจากไหนมาจากพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของพวกท่านที่พวกท่านทำถ้าพวกท่านยังไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวอยู่ก็จะเป็นแบบนี้แหละศาสนาไม่ลำบากค่ะศาสนาไม่ลำบากค่ะพระธรรมยังอยู่ยัง มีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนเยอะมากที่เขาใฝ่รู้ในธรรมและพร้อมที่จะปกป้องพระศาสนธรรมคำสอนแต่เขาไม่พร้อมที่จะปกป้องพวกท่านนะดูดิพระผู้ใหญ่แต่ละรูปเวลามีคดีแบบนี้มีลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่มาปกป้องไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงคือพวกท่านมีวิถีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับฆราวาสญาติโยมเลยท่านดูยิ่งใหญ่มากเวลาท่านอยู่กับพวกท่านเองอยู่ในคณะสงฆ์เองท่านยิ่งใหญ่มากแต่ไปถามชาวบ้านร้านตลาดใกล้วัดสิว่าเขาศรัทธาท่านไหมให้เขาลองพูดเรื่องวัดปฏิบัติท่านสิ ว่าท่านมีวัดปฏิบัติดีไหมไม่มีเลยค่ะน้อยมากยกเว้นที่ท่านบางรูปที่ท่านดีจริงๆมี เนี่ย มันเป็นแบบนี้ไงยินดีกับวิถีชีวิตที่ไม่ได้ยึดโยงกับฆราวาสกับชาวบ้านไม่ได้บำเพ็ญตนเพื่อหิตายะสุขายะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความสุขของชนหมู่มากพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมจรัถะภิกขเว